เอาละครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับผมและในวันนี้ครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม Cookie Run Oven Break กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้ครับผมก็จะมาทำการรีวิว เจ้าคุกกี้นะครับผมตัวหนึ่งที่เป็นคุกกี้ที่เลือดลดไวมากๆในเกมนะครับผมอย่างเจ้าคุกกี้แวมไพร์นะครับผมปรับมาใหม่นะครับผม skill ความสามารถจะเป็นยังไงจะสามารถเอาไปใช้ได้ที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม เอาละครับเรามาเริ่มกันในส่วนของความสามารถกันก่อนนะครับผมของตัวคุกกี้แวมไพร์นะครับผมแวมไพร์ครับเมื่อเลือดเต็มเมื่อไม่ใช่เลือดขออภัยครับเมื่อ skill นะครับหลอด skill เต็มเนี่ยนะครับผมก็จะทำการแปลงร่างเป็นค้างคาวแล้วก็บินผ่านนะครับผมเมื่อบินผ่านสิ่งกีดขวางก็จะทำการดูดเลือดไปด้วยซึ่งไอ้เจ้าจำนวนการดูดเลือดเนี่ยจะมี limit ของมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้จะบินผ่านสิ่งกีดขวางสัก10ชิ้นนะครับผมยังไงก็จะได้เลือดแค่ตามที่กำหนดไว้เท่านั้นนะครับผมอันนี้คือในส่วนของ skill หลักของแวมไพร์นะครับผมต่อมาครับ skill ของแคนดี้ครับผมเมื่อแวมไพร์เนี่ยนะครับผมทำการสกัดเลือดออกมาจากตัวสิ่งกีดขวางไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็จะทำการเสกเป็นแก้วนะครับผมเป็นแก้วที่ใส่น้ำองุ่นนะครับผมไว้ซึ่งจะทำให้เพิ่มเลือดมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมยิ่งอัปเกรดมากก็จะยิ่งทำให้ไอ้เจ้าเลือดตรงนี้เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนในส่วนของความสามารถของเพชรนะครับผมหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับก็คือเจ้าถังไม้โอ๊กนะครับถังไม้โอ๊กครับเรารู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นมานานนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำการผลิต potion ให้นะครับผมและเมื่อเก็บเนี่ยนะครับจะอยู่ในสถานะมึนเมาแล้วเวลาชนสิ่งกีดขวางเนี่ยเลือดจะลดแค่นิดเดียวนะครับผมและเลือดก็จะ อันนี้ผมไม่ชัวร์แต่คิดว่าเลือดน่าจะลดช้าลงด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของความสามารถของคุกกี้แวมไพร์แคนดี้แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงถังไม้โอ๊กนั่นเองนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ สนามแข่งกันบ้างนะครับผมแน่นอนครับผมว่าคุกกี้แวมไพร์เป็นตัวหนึ่งครับที่มี skill บินนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาใช้ความสามารถเนี่ยมันจะไปได้ไกลมากๆนะครับผมแต่ข้อเสียของตัวนี้ครับแน่นอนครับผมว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งครับที่คะแนนน้อยมากครับผมถึงแม้ว่าจะมี skill ที่สามารถยื้อแล้วทำให้วิ่งไปได้ไกลนะครับผมแต่ว่าคะแนนนี่ถือว่าน้อยมากๆนะครับผมและก็เมื่อเอามาเทียบกับตัว meta แล้วเนี่ยที่ตัว meta สมัยนี้นะครับผม ไปมันจะค่อนข้างสมดุลนะครับผมเพราะว่าตัว meta สมัยนี้เนี่ยก็คืออาจจะทั้งมี skill ในการบินนะครับผมแล้วก็จะมี skill ในการสร้างเยลลี่นะครับแต่ว่าตัวของแวมไพร์เนี่ยการสร้างเยลลี่จะอิงมาจากการดูดเลือดอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่ค่อยเหมาะที่จะเอาไปวิ่งใน สนามแข่งสักเท่าไหร่นะครับผมเช่นเดียวกันกับตัวถังไมโอครับผมเป็นการผลิตเขาเรียกว่าตัวน้ำยา potion ให้นะครับผมแต่ว่าไม่มีการเพิ่มแต้มอะไรใดๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันเลยไม่ค่อยเหมาะที่จะเอาไปวิ่งในสนามแข่งสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่า combo bonus เองเนี่ยจะมีเพิ่มคะแนนจากการผ่านสิ่งกีดขวางบ้างแต่ว่าสิ่งกีดขวางใน M Land เองเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะขนาดที่จะทำให้แวมไพร์เนี่ยได้คะแนนเยอะขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะครับผมแต่ว่าถามว่าเอาไปวิ่งได้ไหมเอาไปวิ่งเล่นขำๆได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเอาไปวิ่งจริงจังเนี่ยยังไงก็สู้ตัว meta ไม่ได้นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมในส่วนของ Breakout กันบ้างนะครับผมจะ test ใน Breakout นะครับผมหลักนั่นเองนะครับผมนครใต้สมุทรชูการ์เทียนะครับผมเรารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวแวมไพร์เองเนี่ยนะครับเป็นตัวที่เป็นผลัดหลัก ในเซตของอันดับ top นะครับผมซึ่งเป็นผลัดที่3นะครับผมนะตอนนี้นะครับผมซึ่งแวมไพร์เองครับมีจุดเด่นตรงที่ว่ามันเขาวิ่งได้ไปไกลนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้เลยเหมาะที่จะมาวิ่งในผลัดที่3เพราะว่าตั้งแต่ stage ที่4นะครับผมจนมาถึง stage ที่7นะครับผมจะมีเขาเรียกว่า จะมีในส่วนของเลือดขวดเลือดค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเยลลี่ค่อนข้างเยอะทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่วิ่งไปได้ค่อนข้างไกลนะครับไกลมากๆนะครับผมแล้วก็คะแนนค่อนข้างดีด้วยนะครับผมซึ่งคะแนนตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ500ล้านนะครับผมโดยประมาณนะครับในการวิ่งในผลัดที่3แล้วก็ใส่สมบัติตามอันดับที่1นะครับผมแต่นะครับผมถ้าเราไม่ได้เอาไปวิ่งเป็นผลัดหลักล่ะถ้าเราเอาไปวิ่งเป็นผลัดสุดท้ายจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ผมก็ทำการ test มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเอาไปวิ่งในผลัดสุดท้ายนะครับผมของไอ้ Breakout หลักเนี่ยแหละนะครับปรากฏว่าคะแนนก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับยังถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่คะแนนดีมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงเป็นตัวที่น่าวิ่งใน Breakout นะครับผมคะแนนอยู่ที่260ล้านนะครับผม250 260ล้านประมาณนี้ก็ถือว่ากำลังดีแล้วนะผมถือว่าเป็นตัวที่คะแนนเยอะนะครับผมมากๆอีกหนึ่งตัวนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้ก็เลยสามารถเอาไปวิ่งใน Breakout ได้นะผมถ้าเกิดเต็มหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงคุกกี้หรือว่า candy เองก็ตามนะผมสามารถเอามาวิ่งได้ในนี้หมดเลยแล้วก็ใส่สมบัติทำแต้ม3ชิ้นนะผมรับรองว่าคะแนนพุ่งกระฉูดกระฉาดแน่นอนนะครับผม เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวคุกกี้แวมไพร์นะครับที่ผมรีวิวมาซึ่งก็เป็นการรีวิวที่ค่อนข้างที่จะกระชับนะครับผมแล้วก็พยายามจะทำให้สั้นที่สุดนะครับผมก็อย่างที่บอกครับผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ เอาไปวิ่งในด่านยาวๆที่มันมีเยลลี่เยอะๆได้นะครับแต่ว่าเอาไปวิ่งในด่านที่ ไม่ค่อยมีเยลลี่นะครับผมแล้วก็มีแต่สิ่งกีดขวางอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผมด่านที่แบบมันต้องใช้ด่านที่มันต้องอิงเยลลี่จากตัวคุกกี้เองเนี่ยก็เอาไปวิ่งไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ผมก็เลยเขาเรียกว่าถือว่าให้อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันนะครับผมสามารถเอาไปวิ่งใน Breakout ได้นะครับผมได้คะแนนเยอะในด่านที่มันมีเยลลี่เยอะนะครับผมแต่ถ้าเกิดเอาไปวิ่งในด่านที่อย่างสนามแข่ง M Land อย่างเงี้ยนะครับผมเยลลี่นะครับจะไม่ค่อยเยอะนะครับมันจะอิงจากตัวคุกกี้จากตัวสมบัติมากกว่าเรื่องของคะแนนนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผมให้ประมาณ8เต็ม10นะครับผมสามารถเอาไปวิ่งใน Breakout ได้ครับผมแต่ว่าในสนามแข่งยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มารีวิวก็ขอโทษด้วยที่มันมาช้านะครับผมเนื่องจากว่าผมติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพยายามทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปครับผมจะทำการรีวิวคุกกี้รสเออร์เกรนั่นเองนะครับผมแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นคุกกี้มอลแล้วก็คุกกี้ตัวต่อไปที่กำลังจะเข้านี้ก็คือคุกกี้รสชูโครสนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวพยายามจะทำทยอยออกมาเรื่อยๆทุกวันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกด like Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ